10 ดวงจันทร์ที่แปลกและมหัศจรรย์ที่สุดในระบบสุริยะ ในระบบสุริยะของเรามีดวงจันทร์มากกว่า 200 ดวง โคจรรอบดวงดาวต่างๆ อย่างเช่นดวงจันทร์ของโลกเราก็มีหนึ่งดวง ซึ่งมนุษย์ได้ขึ้นไปเหยียบเป็นที่เรียบร้อย และรู้แล้วว่าดวงจันทร์ของเรามีลักษณะเป็นอย่างไร และวันนี้ hon hot จะพามาชมดวงจันทร์ที่ไม่ธรรมดาในระบบสุริยะจักรวาลของเรา ว่าจะมีดวงจันทร์ของดาวดวงไหนบ้าง ลองไปชมกันค่ะ 1. เนรีด ดวงจันทร์ของดาวเนปจูน ดวงจันทร์เนรีดถูกค้นพบในปี 1940 โดยเจราร์ด คูเปอร์ โดยเนรีดถือเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของดาวเนปจูน และเป็นดวงจันทร์ที่มีวงโคจรที่แหกคอกที่สุดในระบบสุริยะ นั่นทำให้ระยะทางระหว่างเนรีดและเนปจูนค่อนข้างห่างกันมาก ระยะทางที่เนรีดโคจรมาใกล้เนปจูนที่สุดคือ 841,100 ไมล์ ส่วนห่างที่สุดคือ 5,980,200 ไมล์ ด้วยระยะห่างไกลขนาดนี้ทำให้มันต้องใช้เวลานานถึง 360 วันของโลกกว่าจะโคจรครบหนึ่งรอบดาวเนปจูน ซึ่งดวงจันทร์ของโลกใช้เวลาโคจรรอบโลก 27.3 วัน 2. ไมมัส ดวงจันทร์ของดาวเสาร์ ไมมัสเป็นดวงจันทร์ขนาดเล็กที่ถูกค้นพบในปี 1789 โดยวิลเลียม เฮอร์เซล โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง 246 ไมล์เท่านั้น สิ่งที่ทำให้ไมมัสเป็นดวงจันทร์ที่น่าสนใจ เพราะบนพื้นผิวของมันมีหลุมอุกกาบาตที่มีความกว้าง 88 ไมล์และลึก 6 ไมล์ ถึงแม้นี่จะไม่ใช่หลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุด แต่มันกินพื้นที่ไปมากถึง 1 ใน 3 จนทำให้มันมีลักษณะเหมือนกับดาวมรณะ จากเรื่อง Star Wars 3. ไอแอพิตัส ดวงจันทร์ของดาวเสาร์ ไอแอพิตัสถูกค้นพบในปี 1671 โดยจิโอวานนี แคสซินี โดยเป็นดวงจันทร์ที่หันหน้าด้านเดียวเข้าหาดาวเสาร์ และสิ่งที่ทำให้มันแปลกคือ มันมีสีและสะท้อนแสงได้ ครึ่งหนึ่งของไอแอพิตัสเป็นสีดำมืดสนิทเหมือนถ่าน ส่วนอีกครึ่งเป็นสีขาวที่สว่างสดใส และคุณจะมองเห็นไอแอพิตัสได้ จากการที่มันโคจรมาทางฝั่งตะวันตกของดาวเสาร์ 4. เด็กทิล ดวงจันทร์ของดาวเคราะห์น้อยไอดา เด็กทิลถูกค้นพบในปี 1995 โดยยานอวกาศกาลิเลโอ เด็กทิลเป็นดวงจันทร์ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กกว่า 1 ไมล์ และเป็นดวงจันทร์ดวงแรกที่ถูกค้นพบว่าโคจรรอบดาวเคราะห์น้อย นักวิทยาศาสตร์เองก็ไม่แน่ใจว่าดวงจันทร์ดวงจิ๋วนี้เป็นชิ้นส่วนที่แตกหักออกมาจากดาวเคราะห์น้อยหรือไม่ ซึ่งหลังจากการค้นพบครั้งนี้ นักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบดวงจันทร์อีกมากที่โคจรรอบดาวเคราะห์น้อย 5. ยูโรปา ยูโรปาถูกค้นพบโดยกาลิเลโอ เมื่อเดือนมกราคมปี 1610 โดยมันมีขนาดเล็กกว่าดวงจันทร์ของโลกเล็กน้อย และพื้นผิวของมันมีความโดดเด่น เพราะมีเส้นทึบที่ดูราวกับขูดขีดไปมา สาเหตุของรอยดังกล่าวนั้นยังไม่สามารถหาคำอธิบายที่ชัดเจนได้ นอกจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ยังคงเชื่อว่าภายใต้ผิวน้ำแข็งหนาๆอาจมีมหาสมุทรในรูปแบบน้ำของเหลวอยู่ และด้วยความร้อนจากแรงดึงดูดของดาวพฤหัสอาจส่งผลให้มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในนั้นก็เป็นได้ 6. เอนเซลาดัส ดวงจันทร์ของดาวเสาร์ เอนเซลาดัสถูกค้นพบในปี 1789 โดยวิลเลียม เฮอร์เซล โดยเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 6 ของดาวเสาร์ แต่สิ่งที่แปลกคือมันเป็นดวงจันทร์ที่สว่างที่สุดในระบบสุริยะ เพราะพื้นผิวของมันสะท้อนแสงอาทิตย์เกือบ 100% นั่นส่งผลทำให้อุณหภูมิบนเอนเซลาดัสหนาวมาก โดยติดลบถึง 200 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณขั้วโลกใต้จะมีรอยทึบที่ถูกเรียกว่าลายเสือ ซึ่งเป็นภูเขาไฟน้ำแข็งที่พ่นอนุภาคน้ำแข็งขนาดเล็กขึ้นสู่ท้องฟ้า ซึ่งอนุภาคบางส่วนจะตกกลับลงมาเป็นหิมะ และบางส่วนจะกระจายสู่อวกาศเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของวงแหวนดาวเสาร์ 7. ไอโอ ดวงจันทร์ของดาวพฤหัส ไอโอ ถูกค้นพบพร้อมๆกับยูโรปา โดยกาลิเลโอ และนี่คือสถานที่ที่มีภูเขาไฟเยอะที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล แต่ละพื้นที่ที่ยังมีพลังงานมากถึง 200-300 แห่ง ที่แข่งกันปะทุขึ้นไปสูงถึง 50-300 กิโลเมตร แน่นอนว่าบรรยากาศบนดวงจันทร์แห่งนี้จะเต็มไปด้วยไอกรดกำมะถัน ส่วนสาเหตุที่ดวงจันทร์แห่งนี้มีพลังงานเต็มเปี่ยมเพราะได้รับอิทธิพลความร้อนจากดาวพฤหัสในขณะที่โคจรเข้าใกล้นั่นเอง 8. ไททัน ดวงจันทร์ของดาวเสาร์ ไททันถูกค้นพบในปี 1655 โดยคริสเตียน ไฮเจน ถือเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองในระบบสุริยะ บรรยากาศของไททันปกคลุมไปด้วยก๊าซไนโตรเจน มีเทน และอีเทน ที่หนามากจนยากที่จะศึกษาถึงพื้นผิวของมัน แต่ถึงอย่างนั้นมันเป็นสถานที่แห่งเดียวนอกจากโลกในระบบสุริยะของเราที่มีของเหลวอยู่บนพื้นผิว ถึงแม้ว่าของเหลวนั้นจะเป็นมีเทนก็ตาม 9. ไททัน ดวงจันทร์ของดาวเนปจูน ไททันถูกค้นพบในเดือนตุลาคม ปี 1846 โดยวิลเลียม แลสเซล เพียงแค่ 17 วันหลังจากดาวเนปจูนถูกค้นพบ มันคือดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเนปจูน และยังเป็นดวงจันทร์ขนาดใหญ่เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่โคจรในทิศทางตรงกันข้ามกับดาวที่มันโคจรรอบ นอกจากนั้นมันยังเป็นดวงดาวที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดในระบบสุริยะของเรา เมื่อยานวอยเจอร์ 2 บินไปถึงในปี 1989 ก็พบว่าไททันมีอุณหภูมิต่ำขนาด -235 องศาเซลเซียส 10. แกนีมีด ดวงจันทร์ของดาวพฤหัส แกนีมีดถูกค้นพบพร้อมๆกับยูโรปาและไอโอ โดยกาลิเลโอ โดยแกนีมีดเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล มันมีขนาดใหญ่กว่าดาวพุธ และมีขนาดถึง 3 ใน 4 ของดาวอังคาร จริงๆ แล้วมันควรถูกพิจารณาเป็นดาวเคราะห์ ถ้าไม่เป็นเพราะมันโคจรรอบดาวพฤหัส แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มันเป็นดวงจันทร์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่ผลิตสนามแม่เหล็กเป็นของตัวเองได้ และในปี 1996 กล้องโทรทัศน์ฮับเบิลได้พบร่องรอยของออกซิเจนบางๆ บนชั้นบรรยากาศรอบแกนีมีด แต่นั่นก็น้อยเกินไปสำหรับสิ่งมีชีวิต เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารอื่นๆ ได้ทาง Facebook Fanpage และ Facebook ส่วนตัวของแอดมินที่ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ข้อมูลที่แอดนำมาเสนอ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่ถูกต้อง ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มข้อมูล แชร์ความรู้กันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ